ตาสองข้างจะเป็นสีดำ
อืม แล้วก็มีปากด้วยใช่ไหม
เขายิ้ม
อืม
คุณแม่ยิ้ม
อือฮึ
เพราะว่าคุณแม่เขาไม่โกรธหนู
อืม
เฮ้ย ตรงนี้ เจอกันเจอกัน อย่างนี้
อืม
ป๊าทำไม
นี่คืออะไรลูก
ผม
อ๋อ
คุณแม่ ผมคุณแม่เขาเป็นแบบนี้ แล้วก็ลืมจมูกไป ต้อง
ใส่จมูกด้วยไหม
ลองทำมันก่อน ต้องเติมปากอีกนิดนึง
อืม
โอเค ต้องทำจมูก อย่างนี้
อืม
นี่ เหมือนคุณแม่ไหม
เหมือนเลยลูก
นี่เสร็จแล้ว